จากบนผิดเวลาให้อย่าหวังอยากได้สิ่งใดต่อแทนกลับขึ้นมาให้แล้วคือจบไปอย่าไปคิดว่าเอ๊ะท่านจะเอาไปทำวันนี้จริงหรือเปล่าเขาจะเอาไปทำมันนั้นจริงไหมเราตรวจสอบได้ไม่ผิดแต่อย่าไปตั้งความหวังว่าทําไมทาหรือไม่ทาหรืออย่าไปตั้งความหวังว่าขอให้ท่านจะมีความสุขประสบความสําเร็จได้ไปเกิดเป็นเทวดาท่านน,นนั้นท่านนี้อย่าไปคิดอย่างนั้นให้ตั้งเจตนาในใจเพื่อละความขี้เหนียว ฉันบอกมีความขี้เหนียวไม่อยากคักเงินบริจาคเลยขี้เหนียวมันเกิดสละดีกว่าเราละความกรณีขี้เหนียวสละเลยตั้งเจตนาแค่นี้ไม่ต้องไปอ้อนวอนขอร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาให้เราได้มีเ,เป็นในสิ่งใดเพราะผลใหญ่มันจะเกิดขึ้นกับเราอยู่แล้วเมื่อเราสละบมันได้อยู่แล้วเจตนาเป็นตัววัดกับไม่มีเจตนาไม่มีกรรมการนั้นเฉ เราต้องตั้งในการสละระความขี้เหนียวในใจอันปราศจากบนทินอย่าหวังเอาอะไรตอบแทนกลับคืนเพราะถ้าเราหวังเอาอะไรตอบแทนกลับคืนเราตั้งความหวังวันหนึ่งเราจะผิดหวังแน่นอนเพราะเราคาดเนี่ยว่ามันจะได้แต่เมื่อมันไม่ได้ตามนั้นผิดหวังนะผิดหวังนํามาซึ่งความทุข์อีกแล้วแล้วการทําบุญไม่ใช่ทําบุญตามกําลังศรัทธาต้องทําบุญตามกําลังทรัพย์ของตนศรัทธาทุกคนมันมีมากอยู่แล้วไม่ใช่อาจารย์คว้าพันหนึ่งเราคว้ายี่สิบ ถ้าเราบอกว่าทําบุญตามกําลังศรัทธาแสดงว่าศั์20เราศรัทธาน้อยกว่าพันหนึ่งนะแต่เราวัก20เพราะเรามีอยู่แค่นี้อจจาจารย์วัดพันหนึ่งเพราะอาจารย์มีอยู่เท่านี้ต่างคนต่างมีอยู่เท่านี้แล้วสละออกมาเรียกว่าตามกําลังรั์ได้เสมอหน้ากันเพราะอะไรเราขวนขวายในการทากิจการงานได้แค่นี้เราสละเท่านี้ก็ไม่เดือดเยเดือดร้อนตนเองและพอประมาณต่อการที่จะละความประดิษที่เหนียวดังนั้นใครมีเท่าไหร่ให้ทําตามกําลังรั์ที่มีของตน อย่าให้เกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนตอนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายฝากไ,าไว้อย่าหิวกระหายบุญเกินเกินไปแล้วทําบุญคิดว่าเมื่อทําไปแล้วเนะี่ยจะได้ตอบแทนกลับมาแบบยัดสั่งแน่นคุณล,ล้นแบบกลับมาตับเท่าตัวมีคุณเอ้ยทําไปเลยเดี๋ยวเทพเท,เทวาเดิมบระดาอวยพรให้ได้จากตรงนั้นจากตรงนี้มาเองฉันเคยทํามาแล้วเมื่อทํามาแล้วฉันไปขายของดีมากเลยอย่าไปเชื่อที่ใครสอนแบบนี้เพราะสุดท้ายเราทําไปแล้วกลับไปนั่งร้องไห้อยู่ที่บ้านนะบอกก่อนนะ เพราะสุดท้ายล้วไม่ได้คืดไม่ได้เลยเลยแล้วก็เสียไปกเป่าเลยไม่ได้อะไรกับคืนมามีสติในการให้ทานมีสติในการเชื่อในสิ่งที่ได้ยินได้ฟังเพราะผู้พระเจ้าบอกว่าเวลาได้ยินได้ฟังอะไรก็แล้วแต่อย่าพึงรับรองอย่าพึงคัดค้านอย่าพึงเชื่อว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดมามันถูกต้องแม้แต่การผู้กระตามอย่าพึ่งเชื่อมันถูกต้องและอย่าพึ่งคัดค้านว่าไอ้สิ่งที่พูดมาเนี่ยมันผิดอย่าพึ่งไม่ต้องรับรองก็ไม่ต้องคัดค้านด้วยให้จําอันนั้นไปก่อน แล้วเอาไปตรวจสอบในหลักธรรมหลักวินัยหมวดตื่นของพระพุทธเจ้าว่ามันเข้ากันได้อย่างดีหรือเปล่าถ้าเข้ากันได้อย่างดีกับคํามสัพพุทธเจ้าขึ้นชื่อว่าจามาถูกให้ทรงจําคำนั้นไปได้เลยแต่ถ้าขัดแย้งกันเป็นโดยประการอื่นแสดงว่าจามาผิดให้ละทิ้งคํานั้นเสียง่ายๆแค่นี้ในหลักการตรวจสอบแล้วอย่าขัดกับสี่อย่างนี้ หนึ่งกรรมหรือสุขทุกนในชีวิตเราไม่มีใครโดนบรรดาสองกรรมหรือสุขทุกนในชีวิตเราตัวเราเองก็โดนบรรดาไม่ได้สามกรรมหรือสุขทุกนในชีวิตเราทั้งผู้อื่นและตนเองก็บรรดากันไม่ได้สี่กรรมหรือสุขทุกขไม่สามารถเกิดขึ้นได้เองลอยๆ mm. โดย,ดยปราศจากเหตุและปัจจัยเพราะ,าะทุกอย่างมันเดินตามเหตุและปัจจัยแห่งการกระทำทางกายวาจาและใจของตัวเราเองทำไมถึงบอกว่าเราโดนบรรดาไม่ได้วะจาสุดท้ายแล้วเราก็เป็นคนท่าไม่ใช่เราจะบดโดนบรรดาได้ไง ถ้าเดนบันดาลได้ลองทําให้ตัวเองไม่แก่ดูสิทําได้ไหมลองโดินบันดาลให้ตัวเองรวยทาได้ไหมไม่ได้เราก็ไปอะไไปสร้างเหตุให้ตัวเองรวยถูกไหมไปเดินตามเหตุตามปัจจัยมันจะรวยไม่รยวยเป็นเรื่องของของนาคตแต่ปัจจุบันสร้างเหตุปัจจัยไปแล้ววันหนึ่งมันจะได้ตามเหตุตามปัจจัยของมันเอง,งที่สุดแล้วอาจารย์ขอนุโมทนากับทุกท่านทุกคนที่มีโอกาสในการที่มากราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระบยอมกัละยานโนดาวาวัสุุแก้วที่พวกเรามีโอกาสได้นำไปสู่ปัจจัยพยธธรรม ในการมาถวายกับท่านในวันนี้ก็เป็นโอกาสดีในการที่ช่วยเหลือบำรุงศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถารต่อไปและจะขออนุโมทนากับทุกคนที่มีโอกาสในการได้ยินได้สั่งรมของพระพุทธเจ้าและเป็นโอกาสดีที่ทุกคนเนี่ยได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นธทตามหลักคำสอนพุทธศาสนาเาเป็นตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าคือศสาสนาสัมมาสัมพุทธะของตัวเราเองทุกคนขอให้เราทุกคนมีสติปัญญาญาณในการนำหลักคำสอนพระพเจ้าไปแก้ไขาการกระทำทางกาย ทำพูทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจให้ตัวเองเป็นคนที่ดีกว่าเดิมเป็นคนที่เจริญกว่าเดิมเป็นคนที่สามารถตั้งมั่นในพระสัทธรรมแล้วสามารถเป็นพ่อพระพรเป็นพ่อประโยชน์ของการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนอย่างถูกต้องตามหลักเกณฑ์หลักการหลักเหตุผลตามหลักความสมดกลให้เพื่อผู้อื่นเนี่ยได้รู้ตามเริ่มต้นจากคนในครอบครัวของตัวเราเองอย่างเป็นกรลยานมิตรกันใครมีความสุขดีแล้ว,วขอให้มีความสุขยิ่ง ใครมีความทุกข์อยู่หรืออุปสรรคปัญหาใดๆขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้ดีๆตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตนสุดที่สุดแล้วขอให้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทั่วหน้ากรนทุกท่านทุกคนเถิดสาธุอัโมทนาวุตนิสครับตอนนี้ขอเวลาเปลี่ยนที่บนเวทีนิดหนึ่งนะครับถ่ายกับเตาอี้ออกเลยครับถ่ายกับเตาอี้ออกเลยครับ

the oh. เผื่อทางอาจารย์เดียจะจะจะ,จะจะจะแจ้งยอดอะไรนครับหรือจะกล่าวคำถวายหรือไม่ครอาจ่าย์แจ้งเรียบร้อยนะครับผมต่อไปก็จะได้กล่าวคำถวายเลยนะครับหลวงพ่อครับเดียเชิดพักเข้าสู่พิธีการศาสนพิธีในการกล่าวคำถวายาพระป่าผู้ต่างๆที่ท่านได้ร่วมบุญมา หรือว่าโอนเข้าบัญชีวัดมาแล้วนะครับเราวันนี้พร้อมใจกันกล่าวคำถวายครับเรียกทุกท่านตั้งนักโมสาธบพร้อมกันครับหนึ่งสองสามนาเอาไปที่นี่ให้ท่านมีพระทุกท่านยกมือขึ้นสี่อาจารย์อาจารย์เดียวเดี๋ยวไฟขอขึ้นเรื่อยนะครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยรักบชันนะรับชันดีนะโอ้กล้าแต่ลึกซึ้งครับให้กำลังใจกันครับอาจารย์ครับเดี๋ยวทีมอาจารย์เดียดจะได้ไปวันนี้ทราบว่าออกโค้กระแสอีกตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนะโยมตรงนี้เดียวไปนะแต่เดียวมีของเจโห ทีมที่8เก็บเอาแต่พวกคุณยังไม่ยอมใจอาจารย์เบียร์ยอดโชคครับเป็นมหาวคทยาลัยจินนายรพพเยียมดวยที่อาจารย์เบียร์ครับทีมงายรพพเยียมด้วยที่อาจารย์เบียร์เป็นยอดครับ ขอบคุณครับทางอาจารย์เบียร์คนสุงทรามนะครับขอบคุณครับทีมงานด้วยขออนุโมทนาขรับาครบาครับไปยาครับไปยาครับ